นอนกับผู้ชายเสร็จแล้วก็ชิ่งแบบนี้ ใช้มุกเดิมเลยนะครับ
มันก็สนุกดีไม่ใช่เหรอคะ พวกผู้ชายจะได้รู้ว่าผู้หญิงไม่ใช่ของเล่น ที่จะทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่จริงเหรอครับ คุณเองอยากจะเป็นของเล่นคนรวยจะตาย แต่ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าอยากจะโกงราคา แล้วก็เรียกร้องความสนใจก็เท่านั้น
แล้วคุณล่ะคะ ที่คุณกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย กำลังพยายามเรียกร้องความสนใจอยู่หรือเปล่า
ทำไมผมต้องมาเรียกร้องความสนใจจาก ผู้หญิงที่ไม่มีอะไรเลยแบบคุณด้วยล่ะครับ
เออ ฉันก็ลืมไป มิจฉาชีพมันต้องสนใจเฉพาะคนมีเงินเท่านั้น
ดูเหมือนว่าตอนนี้เราสองคนก็กำลังไปได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าคุณแอ้ เขาก็ดูชอบผมมากๆเลยล่ะครับ ส่วนคุณกับคุณธงก็มาถึงขั้นนี้แล้ว หรือว่า ผมกับคุณแอ้ควรจะ
หยุดคิดอะไรต่ำๆแบบนั้นนะ
คุณเองก็เพิ่งทำอะไรต่ำๆกับคุณธงมาเลยครับ
คุณจะหลอกพวกไฮโซที่ไหนก็ไป แต่อย่ามาหลอกคุณแอ
คุณยังหลอกเจ้านายผมเลยนะครับ ทำไมผมต้องเชื่อคุณด้วย
ก็ฉันบอกคุณแล้วไง ว่าคุณแอเป็นคนดี
คนดีก็ดีสิครับ ผมน่ะอยากเจอคนดี ผมเบื่อผู้หญิงเร็วๆเต็มทนแล้วครับ
นี่คุณ ฉันขอร้องแหละ เจ้านายฉันน่ะ ไร้เดียงสาเกินกว่าจะเจอกับสิ่งที่คุณกำลังคิดจะทำ
แล้วคุณล่ะครับ คุณเองก็กำลังหลอกเจ้านายคุณอยู่เหมือนกัน คุณใช้ชื่อเจ้านายของคุณหลอกคนนั้นคนนี้ไปทั่ว ว่าคุณคือคุณทิพยาง คุณเองก็ไม่ได้จริงใจกับเจ้านายคุณนักหรอกครับ แล้วทำมาเล่นละครว่าอยากปกป้องเจ้านาย อยากให้ผมเชื่องั้นดิ คุณเองก็แค่ไม่อยากให้ผมได้ดีไปมากกว่าคุณเท่านั้นแหละ
เอาเหอะ อยากจะคิดอะไรก็คิดก็แล้วกัน เพราะว่าเรื่องคุณกับคุณแอ้ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ฉัน มันอยู่ที่คุณทอแสงมากกว่า คุณคิดว่าคุณจะหลอกคุณแอ้ แล้วก็กลายเป็นหนูตกถังข้าวสารได้ง่ายๆหรอ คุณน่ะ รู้จักคุณทอแสงน้อยไปละ
ไม่ต้องมาสนใจผมหรอกนะครับ เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า ไม่ให้โดนคุณธงฉานเขาเขี่ยทิ้งเอา เพราะจากผู้หญิงของคุณธงที่ผ่านมาแล้ว ผมเดาว่า ไม่น่าเกินสามเดือนครับ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจ